นี่ได้ใบขับขี่ใหม่แล้ว อันนี้ใบขับขี่เมื่อสามสิบปีก่อนเด้อ ใบขับขี่ที่ ใครมีสามสี่สิบปีอะจะใจใบขับขี่แบบเนี้ย ใบขับขี่สมัยใหม่ยังบ่ฮู้เดือนเนี่ยเปิ้นฮื้อไปเอาละ ไปขอเมื่อเดือนเมษาเพิ่งจะได้ใบมาเนี่ยนะ ต้องไปจ่ายแหมเช้าห้าสามสิบเช้าห้าอ้อยสามสิบเซนอะตอนไปทำเรื่องอะเสียสิบอ้อย เปิ้นฮื้อเปลี่ยนในปีไหนแล้วไปเป็นเช้าสามสิบปี เป็นเช้ากว่าปีมาแล้วเปิ้นฮื้อไปเปลี่ยนเอาใบใหม่ไปแบบไอดีนั่นนะเขาบ่ไป จนบ่บ่บ่สงสัยเปิ้นบังคับหรือเปล่า <laughs> แฟนถึงเป็นอย่างคือแบบเพิ่งต้องใช้ใบใหม่แล้วนะ ครั้งเนอะใบขับขี่นี่นะตั้งแต่มีมาบอกเคยไปขับรถไปจนไปอย่างไผนะ ไผมีใบขับขี่มาถึงสองปีที่เยอรมันในยุโรปนี่นะคะอย่าซ่านะคะอย่าซ่าขอบอก ใบขับขี่ไม่ถึงสองปีนะคะอันนี้สามสิบกว่าปีแล้วค่ะสามสิบปีพอดีพอดีพอดีอ่ะสักเก้าสามสิบปี ทำปีสองห้าอีกทำปีสองห้าแปลว่า ปี เอ้ยปีสองห้านะ นี่ ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ หนึ่งเก้า เก้าเก้าสี่ เก้าห้า ทำปีเก้าห้าแต่ปีเก้าสี่นี่ยังได้อยู่ปีเก้าสี่มีใบขับขี่มาจากประเทศไหนยังเปลี่ยนของเยอรมันได้อยู่แต่ปีเก้าห้าสิ้นปีเก้าไปปลายปีเก้าสี่ไปอ่ะบ่ได้เจ้า ต้องภาษา เยอรมันอย่างเดียวต้องมาสอบนะคะเออต้องมาสอบเอาใบขับขี่เยอรมันใหม่แต่จะสอบภาษาอะไรก็แล้วแต่เรา อันนี้สอบภาษาเยอรมันนะคะไม่ได้สอบภาษาไทยใช้ล่ามค่ะ ไม่และแล้วหนุ่ยทูลติชอินดอยช์ด้วยนะคะ แอะสอบครับโอ้บอกผ่านเจ้าต้องสอบอีกเที่ยวหนึ่งรู้ไหม ที่มันเสียเยอะก็ตรงนี้ ถ้าบ่ได้สอบครับสองเตือนนี่มาถึง มาถึงปันยูโรอะใส่บอกแปลงบอกแปลงเลยที่มันแปลงขึ้นแปลงสมงครับ นี่นะมันจะว่าแปลง เรื่องอื่น ชั่วโมงครับมันแปลงเจ้าเป็นคิดเป็นชั่วโมงมาคืนก็อีกราคาหนึ่ง ทางด่วนก็อีกราคาหนึ่งครับบวันก็อีกราคาหนึ่งเด้อ บ่ได้แปลงนะคะนี่วันนี้จะได้ใบใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูนะว่าใบใหม่มันเป็นจะได้พวกบบีกำเตือ เปิดให้เปลี่ยนมา สองพันนั่นยังปะ ปีสองพันแล้วกะเปิดให้เปลี่ยนใบใหม่น่ะก็บ่ฮู้ละ เพราะตอนสองพันเจ็ดเปลี่ยนยังไงหัวใส่เลยเธอยังใช้ใบเก่าอยู่เลยเขาเปลี่ยนใบใหม่กันหมดเลยอีวะ เอออันนี้ปีสองสี่แล้วคิดดู เมื่อปีศูนย์เจ็ด เพราะเขาทำเมื่อปีเก้าหนึ่งเก้าเก้าห้ามานะ